โอ้ยค่ะ มาแวะแคมป์เก่านะคะ ดูค่ะยอดขี้เหล็ก พัก พักขี้เหล็ก <laughs> งามอีหลีค่ะพี่น้อง งามงามแหม มีแต่ยอดงามๆค่ะ บ่ โอ้ย
อันนี้จะเป็นร้านค้านะคะ
อันนี้แคมป์เก่าตั้งแต่แกตาเริ่มมาอยู่บ้านฉางนะคะ
อันนี้เป็นบ่อ
เริ่มมาอยู่สิบ สิบแปด เอ้ย สิบสี่ปี อันนี้กล้วยจะปลูกไว้เนาะ กล้วย ต้นกล้วย โอ้ต้นว่าก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ อุ้ยดอก ดอกอันเนี้ย เนี่ย เรียกดอกอะไรลืมแล้ว โอ้โห วันนี้ ขนุนนะคะ เนี่ย ขนุนต้นที่เคย เคยกิน โอ้ย มาขึ้นเอาขนุนด้วยเนี่ย กำลังจะสุกลูกนี้ ดกมากเลยอ่ะ อันนี้ต้น ต้นพุทรานะคะ ต้นพุทรา ก็คิดถึงนะคะ ก็เลยแวะเวียนมา เพราะว่าเคยอยู่มา สิบสี่ ปีเต็มๆนะคะ ก็ย้ายแคมป์ไปเรียบร้อย ก็คือ อ่า มา มาดูเนาะ มาดูว่ายังเหมือนเดิมไหม เขาทำอะไรหรือยัง ขายหรือยัง อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะวันนี้ก็จะมาเก็บย่านางด้วย อุ้ยต้นมะม่วง ต้นมะม่วงของลุงป้าก็ขึ้น
อันนี้ต้นมะขาม
โอ้โห มะขามยังไม่เป็นลูก เป็นลูกยัง ไอ้มะยมนะคะ ปกตินี่ดกมากเลย ปีนี้ไม่ ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นดกเลย จะขึ้นเอาขนุนดูสิคะ ขนุน แต่แต่สะออนค่ะพี่น้อง สะออนคักอีหลี เต็มทุกต้นเลยอ่ะ โห ไอ้ต้นเนี้ยเนี่ยจะไม่อร่อย ขนุนต้นนี้จะยาวๆ แต่ต้นต้นแรกที่เดินผ่านมานะอร่อยหวาน